ไอ้หมอลำมีแต่หมอลำสวอันนี้คือในทีมงานของเฮาเด้อค่ะพี่น้องพันสิว่าหมอลำอีหยังเนาะมาคือเฒ่าคือแก่แท้อันนี้ลูกลูกหลานหลานเขาบ่มาเขาสิไปเล่นแต่ ติ๊กต็อก ติ๊กต็อกอีหยังเขาพุ่นละอันนี้เข้ามาล่ำว่าอนุรักษ์ไว้เนาะพี่เนาะให้พี่ให้น้องเฮาฟังเด้อขอแนะนำตัวก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องผู้รับฟังบ่รับฟังก็ตามเนาะเว้าซะก่อนชื่อนางยุพินชัยวงศาเพิ่นว่าอ่า
คือว่าจังสัน
ไม่ขอน้ำแฝงเด้อขอโทษหลายๆ
โอ้ยนามสกุลคือมาทางพี่ละฮะนี่ เออ
<laughs> คันเป็นไปได้ก็ดีเนาะลูกหลานฟังเด้อเออยายขอฝากชื่อฝากเสียงฝากคณะนิมิตใหม่ไทยอีสานหมอลำเรื่องต่อก่อนอยู่บ้านขวางใหญ่เด้อค่ะเด้อเชิญจิตจ้างติดต่ออ้ายผู้เพิ่นไล่สดนี่ก็ได้เด้อค่ะเด้อเบอร์โทรก็อยู่ขึ้นอยู่หันล่ะเอาบัดนี้ลำกาฬสินธุ์ก่อนย่าพี่โอ้ย่าพ่อโอ้ยละเพิ่นว่าสาวเอ้ยสาวละเพิ่นว่าสาวหลงสู่สนตั้งแต่แฟนคู่ถูกเขาต้มเบาเมื่อละนมทางไก่ไทยเหนือเขามาเพื่อกะโปเว้าบาดเที่ยวว่าแม่นแท้ทุกคู่ตัวผ้าบ่มีเต็มที่คอยผู้เฮ็ดนำทำในสวงโอ้โอ้ยโอ้ยเดละเดละนาแล้วมาบัดนี้หันหูมาตาแลจ้องมาฟังบททำนองสาวนางน้องสิได้เอ่ยนิมิตไม่ไทยอีสานพวมเฉลยบทนิทานขันต่อเรื่องลำดับข้อต่อกระบวนจับสำนวนเสนอให้ฟังฟังไปสิหูบอนเป็นลำเรื่องต่อก่อนเอามาฝากพวกพี่น้องพ่อเมลมองนอกกะบาเฮ้ยละแม่เอ้ยแม่ยาว่าฉันเล่นจ้าห้องมาดาอารมณ์เสีย
คุณคุณนามสกุลคือหมอแค้น
เพื่อให้ผงแฟนฟังท่านผู้ชมได้เห็นโฮมไผเป็นศิษย์ลืมครูไผเป็นหนูกัดผ่าจะบ้าเงินเน็ตไปทั่ว ละไผเป็นคนลืมตัวงัวลืมตีนคือเพื่อนเบากำลังเต่า บอนสิไปเฮ้ย นี่ละเนาะเพิ่นว่าไม่ตั้งไม่ลำงาบ่คือกัน หมอลำดังราคาแพงแต่บ่สวมหนอเงิน จ้าง และบ่คือหมอลำดีพี่สอนจันนำมาสร้างวางผลงานขึ้นมาใหม่ ละขอเด้อขอแรงเชียร์แรงใจ จากแฟนแฟนพี่น้อง มีงานนา ให้ซอยเชียร์ ดังแห้งแห้ง โอ้ ยโอ้ยเด ลาเด ลานา อย่าลืมเชียร์เด้อค่ะเด้
ผ่านไปครับมวลๆครับ รู้สึกจะบ่ผิดหวังจากท่านนะครับ
อ
เสียงนะโอ้ยสุดยอดครับ
โอ้ยพี่หมอลำจังไม่ลำทางสัน ทางยาวกันเจ้าหนังลองลองของนางได้ลองแล้วไว้การเตยจนมาจังเป็นเหลียวเจ้าเห็นหน้า เดี๋ยววันเจ้าเห็นหน้า เข้ามาโอ้ยยิ้มเหมือนแหวน เห็นแหวนนางอยากใจก้อยกันเป็นซอยอยากใจคอ กันต่อต่อต่อลอลองกันต่อต่อต่อลอลอง ดองไอ้น้องสงข่าวสาวนางลำกะทิมาเฝ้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 ากันพอได้ ไปสู่ควันย้อนแม่นาหมอแทนนี่นา แม่นาหมอแทนนี่นา น้ำตาเจ้าผู้ตามเธอลืมน้ำตาเจ้าผู้ตามเธอลืมโอ้ยฉันรักเธอแต่โดนแล้วแต่โดนแล้ว สวัสดีค่ะ
ที่ไปเรียนฝ่ายหนอง